สวัสดีค่ะมาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคะน้าน้ำมันหอยค่ะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลวกคะน้าก่อนค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ เป็นคะน้าฮ่องกงน้ำมันหอยนะคะ เปิดเตาค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปนิดนึงค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะใส่ใบนะคะ ลงไปลวกก่อนค่ะ เดี๋ยวลวกแยกกันนะคะ ใบกับส่วนของ ยอดของเขาค่ะ พอคะน้าสุกแล้วนะคะ เราก็ นำเขาขึ้นมาน็อกน้ำเย็นนะคะ แล้วก็ ลวกในส่วนของยอดต่อค่ะ พอเขาสุกแล้วนะคะ เราก็นำเขามาน็อกในน้ำเย็นเหมือนกันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำ ผักคะน้านะคะมาผัดค่ะ ผัดกับน้ำมันงานะคะนิดนึงค่ะ เพราะว่าเขาเย็นอยู่นะคะ จากนั้นเราก็จะนำเขามาจัดลงจานค่ะ เอาใบไว้ข้างล่างนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นก้านค่ะ น้ำมันงานิดนึงค่ะ ตักขึ้นได้เลยค่ะ เราก็นำเขามาจัดเรียงนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาทำน้ำซอสไว้ราดกันค่ะ ใส่กระทะใบเดิมนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงค่ะ เปิดเตาค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ กะเอานะคะ เหล้าจีนค่ะ น้ำมันงาค่ะ น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะ อันนี้จะเป็นแป้งข้าวโพดผสมน้ำค่ะ ก็ค่อยๆเทลงไปค่ะ ให้เขาข้นแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะเราก็มาตักน้ำซอสราดค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะโรยด้วยกระเทียมเจียวค่ะ แค่นี้นะคะคะน้าฮ่องกงน้ำมันหอยนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ